สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเช่นเคยครับ สู่ช่องตี๋มหาเมฆนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตเจ้า นูโวนะ อ่า นูโวคันนี้นะครับ ที่ว่ายังไม่ได้อัปเดตนะฝุ่นเต็มเลยนะครับเพิ่งไปล้างมาแต่ฝุ่นเพียบเลย เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันนะครับ เดี๋ยวจะขับโชว์ด้วย แซด เอ็กซ์ อันนี้เดี๋ยวค่อยทำนะครับ เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยเอ่อทำคลิปขี่นะครับ นี่นะครับอัปเดต ของแต่งประมาณนี้ เจ้านูโวนี่อ่า ของแต่งที่เพิ่มมานะครับ ผมจำไม่ได้นะว่าเพิ่มอะไรมาบ้างนะครับ แต่เดี๋ยวจะลงคลิปแยกเอาไว้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวทำคลิปในนี้ก็ได้ครับ ว่าเพิ่มของแต่งอะไรมาบ้างนะครับ นี่ อ่าจะกับเจ้าของแต่งนะครับ ชุดสีแท้นะทั้งคัน ชุดนี้ก็แท้นะครับ นี่เดี๋ยวเราจะให้ดูนะครับ ตัวนี้กำลังปั้นนะปั้นให้เป็นทรงเดียวกันกันกับนูโวคันนู้นนะครับ คันนี้
โอ้ไหนไปดูเลยดูกตี้อะไรบิ๊กไบค์อะไรทำหมด
นี่
นี่มีรถยนต์มาสด้ามาทำอีก
คันนี้กำลังปั้นนะครับ คันนี้จะเริ่มทำอะไรก่อนนะปู่
อันนี้ก็จากโช้ค โช้คเป็นโช้คโชว่า แซด เอ็กซ์ มาก็เปลี่ยนเป็นโช้คเดิม ตัดแกน
อืม
เออใส่ปั๊ม เมอร์ลิง เก็บทั้งคันเลยโช้คหลังเดี๋ยวเปลี่ยนออก
อืม
แล้วเก็บชุดข้าง อันนี้ลูกหกหก
ลูกหกหกแล้วแล้วนูโวคันนู้นเลือกลูกเท่าไหร่ครับ
หกสิบครับ
หกสิบอ๋อ ได้อยู่ แสดงว่าคันนี้แรงกว่าเยอะเลยนะ
แพงกว่าเยอะแต่รถเอาไม่อยู่เพราะว่าช่วงล่างไม่ดีล้อก็เล็กเปลี่ยนใหม่หมด
อืม ดูขนาดล้อเลยโอ้โห ดูดิ
ล้อหน้าดูล้อหน้าเล็ก
นี่ล้อหน้าโอ้โห นิ้วชี้ นิ้วก้อยมั้งเนี่ยอ๋อนิ้วก้อยโอ้โห <laughs> นี่มันล้อจักรยานนี่หว่า
โช้คเดิมจะเป็นโช้คนี่
เนี่ยครับ นี่ชกเดิมชกเดิมที่ว่ามา
โชว่าแซดเอ็กซ์ ของรถป๊อปเขามาแปลงใส่กึ่งออก
อ๋อ
แผงคองอก็เลยจะเปลี่ยนแผงคอใหม่ด้วย
อ๋อมันเป็น อ๋อมันเป็นของไอ้นี่มันเป็นของ แซด เอ็กซ์ รถป๊อป
ใช่ครับ
อืมที่มาแต่นี่คือแกนแกนมันแกนมันสั้นเกินมันเตี้ยเกินเขาเลยมาทำเป็น
ใช่ใช่แล้วมันใหญ่แล้วเขากึ่งออก
มันเขาเลยมาทำเป็นแกนเดิม
มันใหญ่แล้วเขากึ่งออกให้ใส่นูโวได้เพราะว่าแผงคอคนละไซส์
อ๋อ อืม
เดี๋ยวจะทำคันนี้เป็นเหมือนแบบคันนู้น
แล้วแล้วเครื่องจะทำเพิ่มไหมครับ
ก็น่าจะต้องเก็บอีกนิดหน่อย
อ๋อเครื่องทำเพิ่มเก็บอีกนิดนึง แต่คันนู้นนี่คือจบแล้วหรือว่า
จบแล้วคันนั้นจบแล้วอันนั้นรถทีป
จบแล้ว
อันนั้นรถทีป
เอาเอาทิป
รถโม อันนี้รถเปิด
อ๋อ อันนั้นรถทิปแต่แรงอยู่นะรถทิปแต่แรงอยู่นะ ไม่ไหวนะ
เจ้าบ้าป่ะ
รถดิฟรถดิฟแต่แบบพุ่งพุ่งปุ๊ดป๊าดอ่ะ นี่ท่อ
แนนพุ่งพุดป้าแต่นี้บิดหงายเลย
คันนี้นี่
ดูรูท่อแล้วก่อน
จุดเด่นนี่ท่อเลยอันนี้ท่อของอะไรครับปู่
อันนี้ท่อเขาได้เอาของอ้วนมาหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ของอ้วนใช่ไหม
เจ้าของรถก็มา
นี่
ใช่ใช่ท่ออ้วน
ท่ออ้วน นี่ ทั้งคันนี่เด่นนี่เลยเด่นท่อเลยเจ้าของก็ชอบนะทั้งคันนี่ชอบท่อชอบท่อสุดแล้ว ของแท้ เดี๋ยวรอดูเก็บงานนะครับหลังเก็บงานว่าจะเป็นยังไงนะครับคันนี้แต่เดี๋ยววันนี้เราไป เล่นคันนู้นกันก่อนนะครับ อ่า เดี๋ยวนี้เราไปเล่นคันนู้นกันก่อน ช่างยงตอนนี้ก็มีงานมีงานอะไรเข้าบ้างครับมีงาน งานเจ้าดูคตินะครับ
ตี้ตี้
แล้วก็นูโวที่ว่าเก็บงานนะครับเก็บงานเพิ่มเก็บรายละเอียดจัดทรงนะ อันนี้ พวกนี้ก็จบไปแล้วนะครับแต่ว่า แซด เอ็กซ์ เนี่ยอาจจะแต่งเพิ่มอีกนะครับ แซด เอ็กซ์ ยังไม่ยังไม่จบซะทีเดียวนะครับเดี๋ยวจะมีแต่งเพิ่มอีกครับ แต่งพวก ชุดคาบงคาบูนะนี่ยังไม่ได้ล้างเลย ชุดคาบูชุด อ่า
อันนั้นทำไว้จนแบต
ชุดทรงชุดสี
แบตเสียจอดจนแบตเสื่อมนะ
อืม แต่ยังสตาร์ทขับเล่นได้อยู่นะครับตะกี้เพิ่งเพิ่งขับมานะครับ
อันนี้แบตเสียแบตเสื่อมต้องสตาร์ทเท้าเอา
อืม เรียบร้อยเลย อ่าชึ่งเดียวติดชึ่งเดียวติด ไอ แซด เอ็กซ์ นี่ชอบมีปัญหานะชอบมีปัญหาเรื่องเอ่อตัวปั๊มปั๊มน้ำมัน
เพราะอันนี้เก็บละเอียดหมดแล้วอันนี้ใส่ถังดำ
เออหมายหมายถึงเขาเรียกว่าปั๊มปั๊มน้ำมันนี่น้ำมันเชื้อเพลิงปั๊มติ๊ก
เอาปั๊มติ๊ก ใช่
แต่สำหรับคันนี้นี่จบเลยนะครับช่างยงทำจบเลยนะครับ เรื่องปั๊มติ๊กนี่ปัญหาปัญหาไม่มีแล้วสำหรับคันนี้
รถดิฟรถดิฟ
คือปัญหาจบแบบขาดลอยเลยอ่ะ ไม่เหลือให้ปวดหัวแล้วอ่ะ ใครที่ว่าปวดหัวเรื่องปั๊มติ๊กนะครับมา ติดต่อช่างยงได้นะครับสำหรับ แซด เอ็กซ์ นะครับ มันเป็นเรื่องน่าปวดหัวมากนะปั๊มติ๊กที่ว่าแบบเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกนะ
ใช่
พวกพวกซีลพวกอะไรโอลิงนะ
มันมันมันของเดิมมันเป็นเขาเรียกว่าปั๊มแวคคัม
อืม
ใช้ระบบ ลมของคอลีดปั๊มแล้วมันรั่วบ่อย
อืม
ช่างยงก็เลยเปลี่ยนเป็นปั๊มติ๊กไฟฟ้าแทน
อ่าเนี่ยใคร
จบเรื่องนี้ไปเลย
ใครไม่จบมาหาช่างยงนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะแต่นี่นี่นี่คันไม้คันมือสำหรับตัวนี้นะฝุ่นเพียบเลยเพิ่งล้างรถนะแต่ว่าเขามาทำก่อสร้างกันนะครับ ทำก่อสร้างกันเรียบร้อยหมด ไปเดี๋ยวเราไปลองขี่กันนะครับ พอดีจะออกไปข้างนอกพอดีนะ
จอดแทนออกไปเลย แล้วไม่เหรอ จอดแล้วก็ถอดน็อตออกไปดิ รอออกได้เลย
ขออนุญาตใส่ไมค์นะครับมันจะมีเสียงฟู่ฟู่ฟ้าฟ้าหน่อยนะ อืม มา ผมไม่รู้มุมกล้องนะตอนนี้มุมกล้องเห็นชัดหมดหรือเปล่านะครับ ก็เอาเท่าที่เห็นนะครับ เอาเท่าที่ได้ วันนี้ให้ดู feel ขับเฉยๆนะครับว่า feel ขับเป็นยังไงสำหรับ แซด เอ็กซ์ คันนี้นะ เสียงท่อก็ลั่นอยู่นะ ก็สำหรับคันนี้ที่แต่งเพิ่มไปนะครับที่ว่ามีแต่งเพิ่มนะก็จะมีพวกชุดโช้คชุดเอ่อ ชุดโช้คแล้วก็พวก เอ่อแว็กแว็กน้ำมันนะ ถังดักไอถังดักไอน้ำมัน ที่ว่าใส่เพิ่มไปนะครับ แล้วก็มีรายละเอียดยิบย่อยเนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูนะครับแล้วก็ใส่เสียงประกอบเพิ่มไปอีกนะครับ สำหรับตอนนี้ feel ขับประมาณนี้ไปก่อนเราให้ดูตอนขับก่อนนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ติดต่ออยากติดต่อช่างยงนะครับจะติดต่อทำรถนะครับก็เดี๋ยวผมทิ้งเพจเอาไว้ให้นะ เพจช่างยงนะครับทักไปสอบถามได้ คุยเรื่องรถได้นะครับในเพจนะครับ เดี๋ยวมาต่อกันนะครับ เราซื้อของเสร็จแล้วเนาะ โอ้ มันดึงเกิน ตะกี้นี้ผมลองลองดูมุมกล้องแล้วนะครับ มุมกล้องตะกี้นี้ไม่ค่อยดีนะมันกดลงต่ำเกินนะมองไม่เห็นพื้นถนน เดี๋ยวตอนนี้มุมกล้องโอเคแล้วนะครับ เราจะไม่บิดนะมันอยู่ในชุมชน ไม่บิดดีกว่า ไปก่อนเลยลูกพี่ มุมกล้องน่าจะดีขึ้นแล้วนะ เอาเท่าที่ได้ ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ โอ้ยลงลงลง มันไม่มีที่ให้ขับเล่นเลยนะครับ ไม่มีจริงๆเลยที่ขับเล่น รถติดไปหมดเลย เส้นพระรามเก้าก็ไม่ work มั้ง ยิ่งเวลานี้ด้วยเนาะ โอ้โห ไม่ได้เลยปิดไม่ได้เลย ไม่ได้เลย ยังไงก็ไม่ได้ ลำบากเกิน อารมณ์นี้คือกลับบ้านมือเปล่านะครับ ได้ลองนิดเดียวนะ ก็ลองเท่าที่ได้นะครับ เพราะว่าถนนมันไม่โล่งนะ เนี่ยไอ้ที่โล่งก็มีแต่แบบเนี้ย เขาเรียกว่าอะไรอะซอยหมู่บ้านนะตามซอยมันมันไม่โอเคนะครับ รถเสียงมันดังมากอะ รถมันตามมือมากอะ บิดเป็นมาบิดเป็นมานะ โอ้โหแต่รถยังติด เดี๋ยวนะให้ไปยังไง ทำอีกสองสามปีนะ คิดว่า สำหรับเจ้าชุดสีเจ้าเอ่อ nuvo mx คันนี้นะครับ ใครที่หาแท้ไม่ได้นะครับ มามาสอบถามได้นะ พวกนี้ในในไทยมันไม่มีของแท้อยู่แล้วนะครับ ของแท้มือหนึ่งนะครับ หาไม่ได้อยู่แล้ว เราต้องหาที่อื่นนะครับ เราก็ต้องติดต่อหาซื้อเอานะครับ สำหรับเจ้าตัวนี้ก็หมดไปหลายบาทมากนะครับสำหรับชุดสีนะ ชุดสีก็เอาเรื่องอยู่ แค่ชุดสีก็จุกแล้วอะ แล้วของแต่งเล็กๆน้อยๆอีกนะครับ พวกปั๊มแมมโบพวก ฝาพวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมจำชื่อฝามันไม่ได้นะว่าชื่ออะไรนะครับ แต่ราคาก็เอาเรื่องอยู่ แต่ละอย่างนะครับ พวกตุ้มไปแฮนด์อย่างเงี้ยนะครับ ตรงนี้นี่เปิดคันเร่งไม่ได้นะปัดนะ ไม่ได้ลองเลย ตายตาย ไม่มีที่เลย รถติดนะครับ ช่วงเลิกงานพอดี อดนะครับ ได้แค่ขี่เล่นคร่าวๆนะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ไปก่อนนะครับ ไว้คลิปไหนได้ขับซัดเต็มๆก็ค่อยอัปเดตอีกทีนึงนะครับ อืมก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเจ้านูโวคันนี้เดี๋ยวไปจอดข้างในซอยดูก่อนนะครับ จอดถ่ายลงถ่ายรูปนะ อ่า เป็นไง nuvo mx นะครับ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะชื่อนี้นะครับ nuvo mx นะครับ อ่า จบกันเป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับการขับเล่นขี่เล่นในครั้งนี้นะครับ ถ้ามีอีกก็เดี๋ยวจะทำให้ดูอีกนะครับ อ่า น้องอยากรู้อยากเห็น เป็นไง อืม นี่นะครับตัวดักไอนะผมชอบมากเลยนะ เท่มากเลยตัวดักไออ่ะ โคตรเท่ แม่งเหมือนมีแบบ เจ็ตอะเหมือนมีเจ็ตติดมาด้วยอะ แต่จริงๆมันไม่ใช่เจ็ตนะมันคือถังดักไอนะครับ ถ้าสังเกตดูก็จะรู้นะครับเพราะมันต่อเข้าไปที่ตัวถ่ายน้ำมันเครื่องนะ นี่นะครับ เห็นไหม มันต่อเข้าไปนะครับก็คือถังดักไอนะครับใช้งานได้จริงนะ อ่าใช้งานไม่ได้จริงได้ไงอุ่นๆเลย นี่ไง โห ชอบจริงๆเลย คันนี้ มีคนแต่งตามเยอะนะครับ ตอนแรกใส่กันตกด้วยนะอันนี้เขาไม่ใส่แล้ว ไม่รู้ทำไมนะครับเดี๋ยวต้องถามดูอีกทีนึงนะ เดี๋ยวลองถามดูว่าทำไมเขาไม่ใส่เนาะ แต่ผมว่าใส่กันตกก็สวยดีนะ พวกตัวเก่าๆกันตกสวยมากแล้วดูท้ายดิผมชอบนะ ความแบบท้ายจรวดของมันอะ เห็นไหมความท้ายจรวดของมันอะมันมัน มันสวยมากเลยนะ ความท้ายจรวดนะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูห่างก็ได้อะ ไหน ท้ายจรวด แล้วดูไฟดิ คือมันเท่อะบอกไม่ถูกนะครับสำหรับคนชอบนะก็ดูไว้เป็นแนวทางการแต่งได้นะครับ นี่พักเท้าที่ไม่ได้ใช้เลยนะครับ นี่เสียงก๊อบแก๊บ ได้ยินเสียงไหมได้ยินเสียงไหม เอ๊ ให้มันรู้กันไป นะ นี่ครับ อย่าหาแขวนนะแพงนะอันเนี้ย ดูง่อยๆแต่โคตรแพงเลยนะไอ้เนี้ย เดี๋ยวต้องถามช่างยงนะราคาเท่าไหร่นะ เดี๋ยวขึ้นราคาไปให้ดูนะครับ ดูง่อยๆแพงมากนะอย่าไปหาแขวนนะไอ้เนี้ย <laughs> เหี้ย สุดๆทั้งนั้น ชุดทรงชุดสีนะ แท้หมดนะครับดูงานดูงานเขาแท้ป่ะ แท้ป่ะ คนที่เซียนๆนะครับปรมาจารย์ทั้งหลายช่วยบอกผมหน่อยแท้ไหมครับ แท้หรือเปล่าครับ ปรมาจารย์บอกด้วยนะครับ ประกงประกับเนี่ย แท้หรือเปล่าครับ ตุ้มไปแฮนแท้หรือเปล่าครับ เซียนๆบอกผมหน่อยนะครับเหล่าเซียนทั้งหลายนะ แท้ไหม แท้ไหม พวกนี้งานแท้ไหมครับ อืมแท้หรือเปล่าเนาะ แท้หรือเปล่าเนาะ มันเป็นการเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับพวกจานพวกยางพวกน็อตนะครับ พวกตัวจับสายสายเบรกนะ สายถักนะ แล้วก็พวก ตัวปลดนะครับสายปลดอันนี้ไม่ใช่สายปลดนะเป็นตัวแค่ตัวหักเฉยๆนะ พวกปั๊มนะครับ คัมโบร รายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับเป็นพวกรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะ การเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับผมชอบมาก นี่ และใครที่สงสัยนะว่าทำไมไม่มีเสียงกลองนะครับก็ไม่ต้องสงสัยนะครับว่าเพราะอะไรเห็นคาบูหรือเปล่าล่ะ คาบูอยู่ตรงไหนล่ะ มันไม่มีคาบูไงครับคาบูมันไม่ได้มามามาโผล่ตรงนี้ไง คาบูมันไม่โผล่ที่เดิมนู่น นี่นะครับ รถผู้ใหญ่เขาเล่นกันอย่างนี้นะครับ คือยังมีกองอยู่นะคันนี้รถคันนี้ยังใส่กองอยู่นะครับ เห็นอย่างนี้ยังใส่กองอยู่นะ เออ เห็นอย่างนี้ยังใส่กองอยู่นะ ไม่ใช่ว่าจิบจิบจอยๆนะครับนี่นะครับ ยังใส่กองอยู่นะ ถ้าเห็นนะ ถ้าเห็นก็จะเห็น ว่ายังใส่กองอยู่นะ นี่นะครับ ตัวหัก ใส่หมดทุกจุดเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ เนี่ยแหละครับ รถแต่งแบบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่นะครับ เนี่ยเก็บงานทรงงานสีงานโครงนะครับโครงก็เก็บนะครับ แหม มันสุดจริงๆเลย สำหรับเจ้า Nuvo mx คันนี้ก็จบกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับไม่รู้ผมพูดชื่อรุ่นถูกหรือเปล่านะครับ ว่าเป็น Nuvo mx หรือเปล่านะ ก็สำหรับคันนี้ก็จบเป็นที่เท่านี้แล้วครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามีขับเล่นอีกขับอะไรอีกเดี๋ยวผมก็จะถ่ายคลิปไว้เก็บไว้นะครับเอาไว้ลงเล่นๆถ้ามีคนสนใจนะ แต่ถ้าไม่ได้สนใจก็ อาจจะทำไว้แค่นี้นะครับ แต่เท่าที่ผมดูก็คือเจ้านูโวคันนี้นี่มีคนสนใจเยอะมากนะครับ ก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของคนติดตามผมมาติดตามผมเพราะเจ้านูโวคันนี้นะครับ ก็ต้องขอบคุณมากเลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูบ่อยๆนะครับถ้ากระแสตอบรับยังดีอยู่นะ สำหรับเจ้านูโวคันนี้นะครับ อ่า ไฟอะไรใช้ได้หมดนะครับ part ใช้ได้หมดนะ โอเค เนี่ย เอาแค่นี้พอ อย่าไปเล่นมันเยอะมาก เอาพอหอมปากของพอนะครับ คลิปหน้าก็ไปคันอื่นต่อนะส่วนใครสงสัยนะครับทำไมผมบางทีผมพูดไม่ค่อยชัดนะครับให้ดูนะครับ ผมจะให้ดูนะครับ เห็นหรือเปล่า นี่นะ หมวกกันน็อกนะรัดคางแบบโอ้โห มันกดลิ้นอะ พูดไม่ค่อยได้อะพูดไม่ค่อยชัดอะทีเนี้ย กดลิ้นหมดนะใส่นู่นใส่นี่เต็มไปหมดไม้อีกโอ้โห ก็นั่นอะ ทำไมบางทีเสียงมันไม่ค่อยชัดนะครับใครจะเป็นสปอนเซอร์ไมค์สปอนเซอร์กล้องก็ ส่งมาได้นะครับบอกได้นะครับ ผมรับสปอนเซอร์อยู่นะ แล้วก็สปอนเซอร์หมวกนะเนี่ยดูดิมันรัดแบบรัดลิ้นน่ะ ลิ้นแม่งพูดไม่ค่อยจะชัดเลยทีเนี้ย โอ้โถ โอเคไปจบกันที่เท่านี้นะ เจ้า nuvo mx บุยบุย เฮ้ย เราไปดูตรงนู้นก่อนไหมว่ามีอะไรอีกไหม ไม่มีแล้วมั้ง นี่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 คันนี้อยากทำมากคันนี้อยากทำมาก โอ้ยมีเพลงไม่ได้ไม่ได้ มีเพลงเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ นั่นนะไทเททั้งคันนะจ๊ะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะทำเจ้าตัวนู้นต่อนะครับถ้าใครสนใจก็ สนใจเจ้าตัวนู้นก็บอกกันได้นะครับ กดไลค์กด subscribe ได้นะครับ แล้วก็พิมพ์บอกกันมาได้นะใต้คอมเมนต์นะว่าสนใจจะเอานะครับเดี๋ยวผมเลื่อนรถหลบก่อนนะ โอเคจบคลิปแค่นี้แหละบุยบุย